สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่หก ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีนะครับผม โอเคครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปเจ้าตัวนี้นะครับ Honda Accord นะครับตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นไฟท้ายสองก้อนนะครับ ทรงสวยทรงดูดีมากเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นปีเก้าหกนะครับ ปีเก้าหก เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมลูกค้า บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับ มาชมบรรยากาศรอบๆคันนะครับซ้ายขวาหน้าหลังไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ด้านหลังกันก่อนนะครับ เรื่องของสีนะครับลูกค้าขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนเลยว่าได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับ รถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยทำสีนะครับผมมาเลยครับลูกค้าครับ ผมจะไล่จี้ให้ดูว่ามีตำหนิเรื่องของสีตรงไหนบ้างนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับ เป็นร่องรอย ตามการใช้งานนะครับตามอายุการใช้งานเน้นเดิมๆนะครับ เน้นขายเดิมๆนะครับ แล้วก็เรื่องของยางครับยางสภาพดีมากเลยนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับยาง เอ่อสองศูนย์ห้าทับหกห้านะครับ ขอบสิบห้านะครับผมปีสองพันยี่สิบเอ็ดสภาพดีสภาพแบบนี้ทั้งสี่เส้นนะครับ คันนี้เบรกหยุดได้ดั่งใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ล้อนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับผมโอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับผมจี้ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับผม พูดได้เลยว่าใครที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ภายในเขาสวยมากเลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวลูกค้าเราใจเย็นสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่อยากชมภายในนะฮะภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับผมมาพร้อมเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีปีนี้นะครับสองห้าหกหกนะครับผม นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะครับลูกค้านะนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยตรงนี้นะครับตามด้วยร่องรอยของตรงนี้นะครับ ตามอายุการใช้งานครับเดิมๆนะฮะลูกค้านะ เดิมๆนะครับผม นะครับเน้นขายออกเดิมๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับลูกค้านะนะครับนี่ครับ เดิมๆบางๆนะครับลูกค้า ท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม อยากจะให้คนเอาไว้ใช้งานนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ฝากถึงลูกค้าท่านต่อไปด้วยนะครับผมคันนี้อาจจะยังไม่ถูกใจท่าน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของโบ้รถเก๋งมือสองเอาไว้นะฮะเผื่อวันไหนผมลงคลิปคันใหม่นะครับผมเผื่อไปโดนอกโดนใจลูกค้าเข้าลูกค้าก็จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับแล้วก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ เมืองแม่ยะโมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับอ่ามาชมฝากระโปรงกันต่อครับลูกค้าฝากระฝาฝากระโปรงเดิมบางสนิทเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่ซีดไม่ได้นะครับลูกค้าที่เป็นเอ่อ ที่เห็นอยู่นู้นก็คือเงาของก้อนเมฆที่สะท้อนลงมานะครับผม นะลูกค้านะ ตอนนี้ผมติดเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าผมล้างอัดฉีดล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับแล้วจะได้ไล่ระบบความชื้นออกจากห้องเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับลูกค้ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สนใจรถคันนี้อยากจะได้รถคันนี้แต่ว่าไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกเดินทางมาหาผมไม่ใช่ปัญหานะผมส่งให้ได้นะครับ ส่งให้ได้เลยถึงหน้าบ้านนะครับอยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะมีการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับผม โอเคอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบนอกฝั่งซ้ายนะครับเรามา ไล่ไปที่ฝั่งขวาครับ แล้วก็ชมด้านท้ายครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ด้านท้ายสวยงามลงตัวด้วยครับ นี่ครับผมสภาพดีนะครับผม บอกได้เลยสภาพดีนะครับ สภาพดีเหมาะสมเหมาะ เอ่อเหมาะสมกับราคาหลักหมื่นนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับราคานี้เรียกได้ว่าถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะครับลูกค้านะ นะครับมาเลยครับ ผมจะจี้ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับผมลูกค้าดูช้าๆชัดๆนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับถ้าคลิปจบแล้วสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะมีนะครับ <coughs> สีตัวนี้ที่เหมือนจะออก อ่าด้านๆนิดนึงนะครับมันตามอายุการใช้งานนะลูกค้านะตามอายุการใช้งานนะครับผม นะครับ อันนี้ผมเน้นบอกได้เลยว่าผมเน้นขายสภาพเดิมๆนะครับผมไม่อยากจะทำสีให้นะครับเพราะว่าทำไปแล้วมันจะไม่ได้สีเดิมนะฮะ นะครับ อันนี้ผมแนะนำถ้าเกิดว่าได้ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถคันนี้จากผมไปแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บสีใหม่เนี่ยผมว่าดีเลยนะนะครับผมเก็บสีใหม่เขาเรียกว่าอาบน้ำใหม่ทั้งคันเลยก็ประมาณอ่าจะให้ดีก็เป็นหมื่นนะฮะ นี่ฮะ สวยงามเลยแต่ว่าถามว่าถ้าขับแบบนี้ได้ไหมได้แน่นอนนะครับลูกค้านะอันนี้ผมแนะนำเฉยนะฮะ ผมแนะนำว่า ถ้าได้เก็บสีใหม่ทั้งคันมันก็จะดูดูดีเนาะแต่ถ้าไม่เก็บถามว่าเป็นอะไรไหมไม่ได้เป็นอะไรครับแล้วก็ไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับผม รถมือสองนะครับมันมีร่องรอยการใช้งานตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับผม ยิ่งราคาหลักหมื่นถ้ารถได้สภาพแบบนี้ มันก็ดีอยู่แล้วนะฮะมันก็สดๆอยู่แล้วฮะราคาหลักหมื่นแต่ว่าสามารถพาคุณไปไหนก็ได้นะครับอยากจะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ได้นะครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆนะครับ นะฮะลูกค้า บอกได้เลยว่าดีกว่าซื้อมอไซค์แน่นอนนะครับนี่ครับ เรื่องของสีฝั่งคนขับก็ จะมีตำหนิที่เห็นก็คือจะมีประตูหลังตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันอ่า เหมือนจะซิดๆนิดนึงนะครับ ตรงคานบนนะครับ แค่ประมาณนี้นะฮะยาวไปนี่นะฮะลูกค้าครับ ขอคนที่รับได้นะครับ ถามว่ารถคันนี้เดิมไหมเดิมแน่นอนนะลูกค้านะเดิมแน่นอนนะครับ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมไม่เคยชนหนักนะครับ น้ำมันตัวนี้สามารถใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับผมเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับผมโอ้โห มีเอ่อเก้าสิบเอ็ด ก็ได้ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ อี ยี่สิบ ได้นะครับผมสุดยอดมากๆนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาลูกค้ามาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ฝั่งซ้ายกันก่อนนะฮะมาเริ่มต้นกันด้วยประตูหลังฝั่งซ้ายครับลูกค้าครับ เนี่ยครับ ผมบอกแล้วว่าภายในสวยครับ ภายในสวยมากนะครับ ถือว่าสวยเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็ เบาะสภาพดีมากๆนะครับ กระจกไฟฟ้านี่สามารถใช้งานได้ครบนะครับ ครบทั้งสี่บานเลยนะครับผมนี่ครับ ขึ้นลงครบนะครับนะครับ สามารถที่จะควบคุมที่สวิตช์ฝั่งคนขับก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ควบคุมที่สวิตช์ฝั่งใครฝั่งมันก็ได้นะฮะนี่ครับ ภายในกว้างขวางครับ ตัวนี้กว้างนะครับ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะครับ ลูกค้า นี่ฮะ สวยงามนะครับ รีบๆเลยนะฮะถ้าท่านใดที่หารถบ้านเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ใช้งานได้จริงนะครับผม เดี๋ยวพิสูจน์ให้นะครับผม เดี๋ยวพิสูจน์ให้ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมขับไปส่งให้เลยนะฮะ นะฮะไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะ มา ต่อไปเรามาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายครับด้านหน้าครับนี่ครับผมลูกค้า ดูเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่และก็ผู้นั่งโดยสารไปด้วยนะครับ ไล่มาชมเลยครับ สวยงามนะเนี่ยก็ตอนนี้ผมติดเครื่องด้วยเสียงเครื่องเงียบๆนะครับลูกค้านะ ผมติดเครื่องไว้ด้วยนะครับเพื่อไล่ความชื้นนะครับเพราะว่าผม ล้างอาฉีดให้นะครับล้างห้องเครื่องให้นะครับผม นี่ครับ สวยงามลงตัวนะครับรถหลักหมื่นนะครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะลูกค้า นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้สักเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็เครื่องเสียงใช้งานได้ด้วยนะครับเครื่องเสียงเพราะด้วยนะครับเครื่องเสียงเสียงที่ออกมานี่เสียงเบสนุ่มๆเพราะๆนะครับผม นะฮะ นี่ครับผมโอเคมา เรียบร้อยนะครับ ด้านในฝั่งซ้ายนะฮะ เดี๋ยวเราไล่ไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันครับ มาเลยครับลูกค้า สวยงามทรงดีมากเลยนะครับ นะครับเขาเรียกว่าไฟท้ายสองก้อนนะครับปีเก้าหกนะลูกค้านะเออผมอาจจะลืมแจ้งเอ่อปีรถไปนะฮะเป็นปีเก้าหกนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับหรือว่าถ้ามารับเองได้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องราคาผมจะ ลดให้นะครับค่าเหนื่อยค่าเสียเวลาค่าน้ำมกน้ำมันนะครับว่ากันไปนะครับเราคนไทยด้วยกันแบ่งปันกันใช้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับลูกค้าผมตามสเต็ปของผมนะผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะเพียงลูกค้าเข้ามารับชมคลิปลูกค้าก็จะเห็น รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของรถที่ผมลงไว้ราคาเท่าไหร่เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับแล้วก็รายละเอียดของรถผมจะลงไว้ใน ช่อง ช่องที่เขาเขียนว่าเพิ่มเติมนะลูกค้าสามารถจิ้มเอานิ้วจิ้มไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะฮะลูกค้าก็จะเห็นรายละเอียดที่ผมลงไว้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ไฟห้องโดยสารนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สว่างเปิดเครื่องนี้สว่างทั่วคันเลยนะฮะลูกค้า มาโอเคครับเดี๋ยวกระจกกระจก กระจกด้านหลังฝั่งฝั่งคนขับครับขึ้นลงครบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสามารถควบคุมได้ที่สวิตช์ใครสวิตช์มันก็ได้นะครับหรือว่าจะมาควบคุมที่สวิตช์ฝั่งคนขับก็ได้นะครับผม สวยงามลงตัวนะลูกค้านะคุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอนกับราคาที่ผมจะลงไปนะครับคุ้มแน่นอนยังไงก็คุ้มนะฮะลูกค้าครับกับรถพร้อมใช้งานนะซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมนะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆอย่างที่ตำหนิที่ผมจี้ให้ดูก็อันนั้นก็เป็นเรื่องราวของ ของที่มันผ่านการใช้งานนะฮะมันก็ต้องมีร่องรอยกันบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะตรงนั้นถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะฮะ นี่ฮะ ปัญหาหลักๆก็คือเครื่องดีเครื่องไม่ต้องซ่อมนะครับช่วงล่างไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บนะครับซื้อไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้เลยนะครับผม ซื้อปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยนะครับไม่ต้องมาวิ่งเก็บงานนะฮะ นี่ครับผม <coughs> ลูกค้าแล้วคันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ด้วยนะครับผมเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะลูกค้านะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีการกอไมล์แน่นอนสำหรับช่องโบ้รถเก๋งมือสองนะครับผมผมเน้นขายคุณภาพนะครับเน้นขายคุณภาพมอบความจริงใจมอบความซื่อสัตย์ให้กับลูกค้านะฮะผมไม่ได้ขายแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมจะมีรายการขายต่อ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 ไปเรื่อยๆนะครับผมสัญญาว่าผมจะรักษามาตรฐานของผมเอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับผม นะฮะไม่ได้ขายแค่คันนี้คันเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วสินค้าของผมต้องดีนะฮะ ต้องดีต้องพร้อมนะฮะ โอเค ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราเปิดหัวเปิดท้ายนะฮะ ครับเปิดหัวเปิดท้ายไปครับ มาชมด้านท้ายกันก่อนครับลูกค้า คันนี้พอเปิดท้ายปุ๊บเนี่ยสวิตช์ของเขาจะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อำนวยความสะดวกสบายนะฮะในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราสามารถเปิดเพิ่มได้นะครับ ฟึบนี่โอ้โหสวยงามนะครับลูกค้าดูเลยครับฝากระโปรงหลังนะครับเดิมแท้นะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ดูตะเข็บด้านซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับลูกค้า ดูได้เลยนะครับ ช้าช้าชัดๆนะครับ สินค้าของผมรับประกันว่าตรงปกแน่นอนนะครับลูกค้า นะฮะ นี่ครับผม นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็เรียบร้อยดีนะฮะแบบนี้เลยครับ มี พรมปูด้านข้างด้านล่างตรงล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ โอเคยางอะไหล่มีนะครับลูกค้ายางอะไหล่มีให้นะครับ นี่เลยครับยางอะไหล่มีนะครับโอเคแม่แรงมีนะครับแม่แรงก็มีให้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีครบนะครับสามารถเดินทางไกลได้อย่างสบายใจนะครับผม เรียบร้อยโอเค ลำดับต่อไปเราไปชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องครับลูกค้าครับ นี่ครับ ยางเนี่ยลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับสามารถใช้งานได้อีกยาวนะครับเพราะสภาพเขาดีมากเลยนะครับยางสภาพดีทั้งสี่เส้นสี่ล้อนะครับผม เนี่ยฮะ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าย้ำว่าใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็นำเอกสารชุดโอนที่ผมมอบให้นะครับนำไปโอนที่จังหวัดของลูกค้าอยู่นะครับ โอเค ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับ แน่นอนนะครับเรื่องของเอกสารการโอนโบ้รถเก๋งมือสอง มีการรับประกันให้ลูกค้านะฮะ โอนไม่ได้คืนรถคืนตังนะฮะ นะครับผมนี่ครับ เครื่องดีแบตเตอรี่ดีนะครับ นี่ครับ ตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดนะฮะ เครื่องดีไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับผม แล้วขออนุญาตค้ำฝากระโปรงอีกรอบนึงฮะ ยังไม่เข้าร่องดีโอเค นี่ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะฮะลูกค้าดูใกล้ๆเลยครับ นี่ฮะ เครื่องยังแน่นอยู่นะครับ เครื่องดีเลยครับสามารถใช้งานได้อีกยาวนะฮะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงครับผม เรียบร้อยโอเคครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Accord ปี เก้าหก นะครับ ปี เก้าหก อ่าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเอกสารครบโอนนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมนะครับผม แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับเมื่อวานนี้ผมลงเจ้าตัวโน้นไว้นะครับผม Toyota Exsior เกียร์ธรรมดานะฮะ จอดอยู่นู้นนะครับสีแดงนะครับผมยังไงก็ฝาก น้อง Corona Exsior ไว้ด้วยนะครับสนใจทั้งสองคันก็โทรมาได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับวันนี้นะครับผมโบ้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจากกันขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับทุกทุกท่านเลยนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมโบ้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ